พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งความรู้สึกดีๆ
พี่น้อง ปิ้งปลาแท้แท้
อีแม่ทางยโส คุณแม่อวง รู้จักกันมาตั้งแต่รัตนสินบ่ได้นี่แล้วเบิ่งเพิ่นเอาแนวกินมาให้ อันนี้หนึ่งไก่เด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆมึงดูอีแม่แล้วแตงมาให้ อันนี้แกงผักขี้เหล็กค่ะ ป๊าดเหลือเบิ่งแหน่มันเหลือเบิ่งแหน่เออเอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก แกงผักขี้เหล็กมันจะแซ่บแต่แซ่บ ขอบคุณอีแม่อวงหลายๆเด้อ รู้จักกันตั้งแต่อยู่รัตนสินพุ่นเด้อพี่น้อง เราก็ยังมีความรู้สึกดีๆติดตามลูกเต้ามาตลอด อืมเดี๋ยวเบิ่งแหน่แก้วแก้วแก้ว อุ๊ยอันนี้หนูวึงตะนี่
ปลา
โอ้
ปิ้งปลา
<laughs> ปิ้งปลานะ
ปลาขาวที่
เออบางครั้งพี่พนะกินข้าวเออกินข้าวในความมืดไหมพี่น้องระเบิงเฮงได้เอา
มันมัน แซ่บ แซ่บ
เออระเบิงนี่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 ปิ้งปลาปิ้งปลานี่พนะมาเด้อค่ะ
ปลาขาว
ปิ้งปลานี่กับปิ้งหมู
อืม
โหก
ปิ้งหม
<laughs> มาเด้อพระเอกูอาไม่มากินข้าวเลิศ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 แก้ว เนี่ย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 อันนี้ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง อืม อืม ขอบพระคุณหลายๆเด้ออีแม่อวงเอ้ยให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำๆรวยๆเบิ่งแหน่ จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นหมอลำยะสว่าบ่ดีเด้อดีคือหยังนี่ อยากหยังเพิ่นก็แต่งมาให้คันบ่มีบุญอีหลีจะได้เพิ่นสิคิดพ้อเฮาแม่นบ่ เนาะพี่น้อง ขอบพระคุณน้ำใจอีแม่หลายๆเด้ออันนี้แม่ทางยโสบ้านอีหยังก็คือบ้านน้องเสียตายติคือหยัง
มันของห้ามมันของข้า
อ้าวบ้านหองขาอ่ะ บ้านหองคาแต่ว่าบ้านเราอยู่ไกลๆเนี่ยล่ะอยู่อยู่
ของข้า
ใส่โรงเรียนเดียวกันนะแม่อยู่คนละหมู่ คนละฝากทาง นี่แหม่คือสิเฮ็ดไว้ท่าลูกตั้งแต่เว้นๆพุ่นละว่าเบิ่งทรง ข้าวแตงมาให้ลูกกิน โอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
กิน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 
พี่น้องปุ๋ยความอ่ะโอเคค่ะมามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อมามาปะเนี่ยจำบุบจำบายเลยปะเนี่ยโอเคค่ะ